ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของอาจารย์จาก อีสานใต้นะท่านผู้นี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ถามว่าสติปัฏฐานคืออะไร คำว่าสติปัฏฐานนั้นก็คือฐานเป็นที่ตั้งแห่งสติ สำหรับระลึกเพื่อให้เกิดความสงบและก็ความรู้ เป็นองค์ธรรมก็คือสัมมาสติใน อริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นเอง ได้แก่การใช้ความเพียรใช้สติใช้สัมปชัญญะ ใช้ธรรมสามประการนะคือความเพียรสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตแล้วก็ที่ธรรม ก็มีรายละเอียด ที่ ควรจะทำความเข้าใจเป็นภาพกว้างๆนะภาพรวมๆเพราะว่าเรื่องมันยาวนะสติปัฏฐานนี่เรื่องยาว คือท่านถือว่าคนเราเนี่ยมันมีจริต คือตัณหาจริตกับทิฏฐิจริต ตัณหาจริตอย่างหยาบตัณหาจริตอย่างละเอียดทิฏฐิจริตอย่างหยาบทิฏฐิจริตอย่างละเอียด จิตใจของคนจะยึดติดแตกต่างกัน พวกตัณหาจริตอย่างหยาบนั้นปัญญาไม่มากจะยึดติดในสิ่งที่เป็นรูปธรรม คือกายตนและก็กายบุคคลอื่นนะฮะ เรียกว่าติดในโลกของวัตถุ แต่ถ้าตัณหาจริตมันละเอียดเนี่ยมันไม่ยึดติดในรูปธรรมแต่ยึดติดในสุขเวทนาต่างๆต้องการจะได้ความสุขในฐานะนั้นๆจนเกิดเป็นเทพธิดาเกิดเป็นพรหมโดยเฉพาะเป็นพรหมเนี่ย แล้วก็พวกทิฏฐิจริตอย่างหยาบเนี่ยมันไม่ไม่ยึดติดที่กายกับที่เวทนาแต่ไปยึดติดที่จิตเที่ยง จิตเที่ยงก็แบบปรมาตมันอย่างที่ว่า ถือว่าจิตเที่ยง แล้วก็ จิตจะไปรวมอยู่ในที่เดียวกัน เป็นการเดินทางไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งก็จะย้อนกลับเข้าไปสู่จิตเดิม นะที่ตนจากมา เป็นความเห็นของเขาอย่างนั้นนะฮะจิตเที่ยงอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็สอนให้ดูจิต ทีนี้พวกหนึ่งเนี่ยมันทิฏฐิละเอียดไม่ยึดติดในจิตแต่ยึดติดในธรรม ธรรมก็พระพุทธเจ้าก็สอนให้ดูธรรมทั้งที่เป็นกุศลทั้งที่เป็นอกุศลทั้งที่เป็นกลางกลาง เพื่ออะไรล่ะ ทรงเรียงเป็นลำดับนะสัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย โสกะไปเดวนังสมาติกมายะเพื่อผ่านพ้นหรือเพื่อก้าวล่วงความโศกและความรับไรรำพัน ดุกโดมนัสสานังอัตถังกมายะเพื่อการอัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส ยายสะอธิกมายะเพื่อ บรรลุธรรมที่ควรบรรลุก็คือมรรคผลนิพพานนะ นิพพานัสสะสติกิริยะก็เพื่อจะทำนิพพานให้ปรากฏชัดเจนขึ้นภายในจิตใจ นั่นก็คือเป้าหมายวัตถุประสงค์เพราะงั้น ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะเห็นว่า ในมหาสติปัฏฐานเนี่ย มีการนำไปศึกษานำไปประพฤติปฏิบัติกันมาก ทีนี้พอดีในข้อที่สองเนี่ยท่านท่านท่านถามก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งว่าการเจริญ ปัญญาหรือบริหารจิตตามหลักสติปัฏฐานทำอย่างไร ก็ใช้สติสัมปชัญญะความเพียรดังกล่าวเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเราปีติดในเรื่องอะไรก็ดูดูดูตัวเองนะว่ายึดติดในเรื่องอะไร ติดในเรื่องอะไรอยู่มากก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นอารมณ์ของกรรมฐานแต่ว่าก็ทรงกระจายนะทรงกระจายไว้ เช่นสมมติเรื่องกายเนี่ยก็ดูหลายระดับ ขั้นแรกก็ดูลมหายใจเข้าออก ให้จิตตั้งสติสัมปชัญญะความเพียรระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ระลึกรู้อยู่ที่อิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอน ระลึกรู้อยู่ที่อิริยาบถย่อยทั้งหลายการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทั้งหลายของร่างกายเนี่ยให้มีสติกำกับอยู่ตลอด มีสติสัมปชัญญะความเพียรกำกับอยู่ตลอด แล้วก็แยกกายออกเป็นส่วนๆเป็นอาการสามสองมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้นเนี่ย แล้วก็แยกกายออกเป็นธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ตามลักษณะของสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายเรานะ เช่นลักษณะที่แข็งแข็งก็ถือเป็นธาตุดินลักษณะที่เอิบอาบซึมซับเลื่อนไหลไปมาได้ก็เป็นธาตุน้ำลักษณะที่พัดผ่านได้ก็คือธาตุลมลักษณะที่ทำกายอดอุ่มทำกายทรุดโทรมทำกายกระวนกระวายเผาอาหารให้ย่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุไฟ ก็เพื่อถ่ายถอนผ่อนคลายความกำหนัดความยึดติดในกายตนและกายบุคคลอื่นลงไป ทีนี้ถ้าทำแล้วไม่เกิดผล ก็ไปป่าช้าเลยไปดูศพในป่าช้าเลยดูซากศพในป่าช้าทุกวันก็ดูยากนะฮะ แต่ว่าเราจะเห็นว่า มันมีภาพถ่ายฟิล์มสไลด์เกี่ยวกับศพนี่มีเยอะนะฮะ คือสามารถจะเอามาศึกษาได้มาดูได้ แต่ว่ามันต้องถูกกับจริตของคนนะคนบางคนก็ดูไม่ไหว ดูแล้วก็เกิดสะอิดสะเอียนรังเกียจขยะแขยงแล้วก็ อาเจียนท้องไส้ไม่ดีปวดไปหมดเลยจนกินข้าวไม่ได้เลยแต่อะไรนี่ก็ก็แสดงไม่ถูกกัน ก็เปลี่ยนเรื่องอื่นไป ทีนี้ในส่วนเวทนาเนี่ยก็ให้ดูเวทนาตามที่ปรากฏในขณะนั้นๆ เนื่องจากทรงแสดงแก่พระภิกษุ เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงเวทนาที่ค่อนข้างละเอียดคือเวทนาถึงเก้าประการด้วยกัน คือย่อยออกไป เป็นเก้าแต่เราก็ดูเวทนาที่ปรากฏในขณะนั้นๆนะฮะ เป็นสุขก็รู้ว่าสุขเป็นทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขก็รู้ว่าไม่ทุกข์ไม่สุขก็ให้รู้ไปตามนั้นไปก่อน เพื่อจิตจดจ่อให้สงบอยู่กับ เวทนาที่ปรากฏในขณะนั้นๆไปก่อน แล้วก็ต่อไปก็ดูจิตคือจิตที่มันมันมีอาการยังไงมีราคะไม่มีราคะมีโทสะไม่มีโทสะมีโมหะไม่มีโมหะสงบไม่สงบฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านหลุดพ้นไม่หลุดพ้นตั้งมั่นไม่ตั้งมั่นอะไรต่ออะไรก็ดูไป ตามที่มันปรากฏในขณะนั้นๆ พอถึงจุดหนึ่งมันก็เห็นความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความดับไปของกายของเวทนาของจิตตลอดถึงของธรรม ในส่วนธรรมะนั้นทรงจำแนกทั้งที่ฝ่ายเป็นกุศลฝ่ายที่เป็นกลางกลางเช่นขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นกลางกลางอายตนะสิบสองนี่เป็นกลางกลาง หรือฝ่ายที่เป็นอกุศลเช่นนิวรณ์ห้าประการในสังโยชน์สิบ ซึ่งเกิดขึ้นเวลาตายรูปเป็นต้น แล้วก็พวกสมุทัยทั้งหลายนะพวกสมุทัยทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็พวกกิเลส แล้วก็ดูพวกกลุ่มมรรคนะดูกลุ่มดูกลุ่มของผลดีคือคือกุศลธรรมเช่นว่า พวกโพชฌงค์ก็ดีพวกมรรคสัจก็ดีพวกนิโรธสัจก็ดีเนี่ย แล้วถึงจุดหนึ่งก็จะเห็นว่า กายเวทนาจิตธรรมทั้งหมดเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันก็สักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอย่างแท้จริงอันนี้ก็คือเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตนะฮะ แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งคือถ้าเข้าถึงตรงนั้นและจะไปถ่ายถอนตัณหา ความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแล้วก็มานะความถือตัวว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แล้วก็ทิฏฐิ ความเห็นที่วิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทั้งหลาย นี่ก็เป็นเรื่องของสติปัฏฐาน เป็นพระสูตรเดียวที่ทรงแสดงแล้วก็รับรองไว้ข้างหลังนะ ว่าถ้าเจริญสติปัฏฐานได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยสามารถบรรลุมรรคผลได้ในเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี นะแต่ก็ไม่เกินเจ็ดชาตินะแต่ก็มีก็แม้ว่าต้องต่อเนื่อง ต้องทำต่อเนื่องไม่ใช่ว่าทำประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เลิกไปนะฮะถ้าถ้าอย่างนั้นก็ รับรองรับรองผลที่ ทรงแสดงไว้ไม่ได้ การดำรงตนการครองตนในสภาวะที่สับสนวุ่นวายจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ควรจะใช้อุบายอย่างไรหรือใช้หลักธรรมอะไร ข้อนี้ลองสังเกตว่าสิ่งเหล่านั้นมันผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานะฮะ ถ้าเราไม่สนใจมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เขาวุ่นวายก็วุ่นวายไป ก็สับสนอะไรก็สับสนไปเราไม่สนใจแต่อย่างนั้นก็จบแล้วนะแต่จริงเนี่ย แต่ว่าที่จริงแล้วเราก็หาเรื่อง หาเรื่องไปรับรู้หาเรื่องไปติดตามหาเรื่องไปสนใจในเรื่องเหล่านั้น คือปัญหามันอยู่ไกลตัวเราว่าว่าว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยปัญหามันอยู่ไกลตัวเรา แต่เราก็วิ่งไปปัญหาเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหามันวิ่งมาหาเรา แน่นอนในปัจจุบันมันมีสื่อสารต่างๆเนี่ยปรากฏทางสื่อทางหนังสือพิมพ์ทางวิทยุทางโทรทัศน์เนี่ย ก็โทรทัศน์ของเราเราไม่ดูจะก็ได้ วิทยุของเราเราไม่ฟังแต่ก็ได้หนังสือพิมพ์ของเราเราไม่อ่านก็ได้นะเรื่องบางเรื่อง เห็นว่ามันจะไม่สบายใจแล้วก็ไม่ต้องไปรับรู้มันไม่ต้องใส่ใจมัน เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของเขาโดยเฉพาะ เพราะความสุขความทุกข์นี่อยู่ที่จิตมันยึดหรือไม่ยึดนะฮะ ถ้าจิตเราไปยึดเราก็เป็นทุกข์จิตเราไม่ยึดเราก็เป็นเป็นสุข อย่างที่ท่านกล่าวไว้ในอุทานธรรมว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือ ก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส อันนั้นของเราไอ้นั้นเป็นเราไอ้นั้นเป็นตัวตนของเราไอ้นั้นเขาด่าเราเขาว่าเราเขารังเกียจเรา นะเขารังแกเราเขาดูหมิ่นเราอะไรแต่เอาเราเข้าไปรับเอาตัวเข้าไปรับแล้วมันยุ่งหมดอ่ะมันยุ่งยุ่งทั้งนั้น ให้ลองสังเกตดูง่ายๆนะฮะว่าเช่นสมมติว่าคนคนก็ทะเลาะกัน คนก็ทะเลาะกันเราก็ยืนดูเฉยๆได้ บางทีอาจจะนึกเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยซ้ำไปนะฮะ แต่ถ้าเขาหันมา มาด่าเราเนี่ยคำที่เขาทะเลาะกันเนี่ย ที่เราเชียร์ก็อยู่ในใจเนี่ยแต่เขาหันมาด่าเราเนี่ยเราเอาตัวเราเข้าไปรับพอรับมันก็เกิดโกรธเกิดโกรธก็เกิดทุกข์ เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญว่าสภาพสับสนวุ่นวายเนี่ยเราไม่มีทางเลี่ยงได้นะฮะ เวลานี้เราเป็นสังคมเมืองแล้วก็สื่อสารโทรคมนาคมมันติดต่อกันหมดแล้ว การแก้ปัญหาไม่ใช่แก้จากปัจจัยข้างนอกเราไปหยุดพฤติกรรมทั้งหลายข้างนอกเนี่ยไม่ได้หรอก แต่เราก็มาแก้ที่ข้างในนะ แก้ที่ภายในใจเรา ไม่สนใจเสียบ้างไม่พูดเสียบ้างไม่ดูเสียบ้างไม่ฟังเสียบ้าง ไม่ใช่ทุกเรื่องนะต้องถามว่ามันได้ประโยชน์อะไร พูดแล้วได้ประโยชน์อะไรฟังแล้วได้ประโยชน์อะไร นะ ดูแล้วไปได้ประโยชน์อะไรถ้าไม่ได้ประโยชน์เราดูมันทำอะไร เรื่องที่ดูแล้วมีประโยชน์เยอะไปทำไมไม่ดูอ่ะ ดูเรื่องที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ไปฟังเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ไป พูดเรื่องที่ไม่ได้ประโยชน์พูดทำอะไร คือคนเราต้องสร้างความสวัสดีให้แก่ตน อะไรก็ตามที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ตนเอง ก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจในเรื่องเหล่านั้น อย่างที่ท่านทำเป็นรูปปริศนาไว้เป็นลิงสามตัว ปิดปากปิดตาปิดหู ปิดปากเสียบ้างปิดหูเสียบ้างปิดตาเสียบ้าง คือไม่พูดเสียบ้างไม่ฟังเสียบ้าง ไม่ดูเสียบ้าง แล้วท่านก็เขียนไว้เป็นคำกลอนสอนใจว่า ปากเป็นปูหูตะกร้าตาตะแกรง ปากไม่แพร่งหูไม่อ้าตาไม่เห็น เป็นหลักธรรมนำให้หัวใจเย็นคนควรเป็นเช่นนี้บ้างในบางคราว หมายความทำใจยังไงว่าในบางคราวเนี่ยเราจะไปใส่ใจในเรื่องมีไร้สาระทั้งหลาย คือไม่ใส่ใจในเรื่องที่ไม่ควรใส่ใจ หรือใส่ใจแล้วมันเกิดความวิตกกังวลความเดือดร้อนความกลัดกลุ้มความไม่สบายเราก็ไม่ใส่ใจ ปัญหาสำคัญว่าที่เรายุ่งนี่คือเราเอาตัวเองเข้าไปรับนะฮะ และอัตตาเราค่อนข้างใหญ่ ทีนี้ถ้าอัตตาเรายิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราใหญ่เท่าไหร่เราจะเดือดร้อนมากเท่านั้นแหละ เช่นเขาต้อนรับไม่สมศักดิ์ศรีก็เดือดร้อนแล้วเขาเอาน้ำมาให้ดื่มไม่สมศักดิ์ศรีก็เดือดร้อนแล้ว โกรธแล้วหงุดหงิดรำคาญแล้ว แต่ถ้าเราลดอัตตาเราเล็กลงนะฮะเล็กลงเนี่ยมันป่าไม่ค่อยถูก อารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบมันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้ เฉยๆซะบ้าง นิ่งซะบ้างไม่พูดซะบ้างปล่อยเรื่องเลยตามเลยไปบ้างปล่อยไปเรื่องของเขาบ้าง อย่างที่โบราณท่าน สอนเป็นรูปเขาเรียกว่าช่างเขาคือเอาเขามาวางบนตาเต็งสองอันนะฮะ เรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับท่านท่านบอกช่างเขา มันคิดจากเขา บางคนก็เอาหัวหัวมันมาวางก็เรียกว่าช่างมัน นะช่างมัน เรื่องมันก็จบ ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจในเรื่องเหล่านี้ แต่เราไปสนใจเราก็แบกโลกไว้นะโลกเขามีให้เหยียบไม่ใช่มีให้แบก ก็ปล่อยเขาไปบ้าง เรื่องทั้งหลายมันก็จะค่อยๆบรรเทาเบาบางลงไปได้เอง ทุกฝั่งทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี